คนดูเมื่อวานเนี้ย ผมอ่ะ ไอโจอะมาทักมา ว่าแบบเอ้ยพี่มีป้ามี partner แบบว่าแบบจากสั่งไอบริษัทเนี้ยทักมาแบบจะให้เป็น partner ใช่ไหม ผมก็คุยไปคุยมาเว้ยคนดู แล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดมึงคิดจะแบบว่ามีสัญญาจริงๆอ่ะมันต้องสอบมันบอกฮะผมต้องสอบเหรอ ผมก็เลยบอกไม่ใช่สอบแบบนั้น แล้วแต่มันก็พิมพ์มาก่อนว่าฮะสอบแบบกาข้อสอบอะนะ ที่ผมอยากจะด่าผมก็บอกไม่ใช่ แบบว่าสอบแบบว่าไอเวลา stream ไอเวน เด็กระยำไอเหี้ยกาข้อสอบมั้ง ใช่เมื่อวานมันคิดว่าต้องกาข้อสอบมันต้องคิดว่ามันต้องไปกาข้อสอบ มันคิดว่าต้องไปกาข้อสอบ รั่ว มันซื่อบื้ออะซื่อบื้อในแบบของมันเนี่ยไอโจอะแบบซื่อบื้อไง แล้วก็มาคุยกับผมแล้วก็ถามไปครับ แต่มันยังไม่เข้าใจคำว่าสังกัดทีมที่เราอยู่อย่างเช่นเราอยู่ AA แต่เรามีสัญญากับ Nimo อะไรเงี้ยมันยังไม่เข้าใจคำนี้มันเมื่อวานที่มันคุยกับผมมันบอกว่า เนี่ยมีอันเนี้ยทักมาผมก็เลยบอกว่าเออก็ดีแล้วผมก็บอกว่าแต่หนูอยากอยู่กับป้าหนูอยากอยู่กับป้ามากกว่าผมก็เฮียอะไรอยู่อะไรกับกูวะ นี่ไงอยู่สังกัดเดียวป้าอยู่สังกัดเดียวป้า AA อ่ะหนูไม่อยากอยู่ที่อื่น ก็เลยบอกว่าสังกัด กับสัญญาโคลานกันนะ บอกอ้าวเหรอ แล้วก็ถามผมว่า แล้วสังกัดอ่ะแล้วถ้าเกิดแล้วมันก็เริ่มคิดการเติบโตมันบอกว่าอ้าวแล้วสังกัดอ่ะสังกัดมันดีตรงไหน ไอ้สังกัดมันดียังไงผมก็เลยบอกว่าสังกัดมันก็ดีตรงที่อ่ะ มองให้เป็นดูไว้อ่ะครอบครัวเนี่ยนี่คือสังกัดอ่ะมองให้เป็นสังกัดดูไว้อะไรเงี้ยผมก็อ๋อ แล้วมันก็ถามผมว่าแล้วมีสังกัดไหนที่เขาให้เงินเดือนปะผมจะไปสังกัดนั้น ไม่ถามผมว่ามีสังกัดไหนให้เงินเดือนไหม เงินเดือนสังกัดแยกจาก stream อ่ะแบบผมก็ถามว่าแล้วมึงอ่ะมีอะไรให้เขาถึงเขาต้องจ่ายตังค์ให้มึง ประมาณนั้นผมพูดไปประมาณนั้นผมก็เลยบอกว่าส่วนมากอ่ะสังกัดที่เขาให้เงินอ่ะ คือเงินเดือนนักแข่งมึงแข่งอะไรล่ะมึงเล่น GTA อีเวน แล้วอ๋อมันก็บอกว่าอ๋อ ไอ้เหี้ยมันรั่ว แล้วมันก็บอกว่า และล่าสุดมันบอกว่า ป้าแล้วถ้าเกิดว่า หนูอะไรวะ หนูอะไรวะบอกว่าอะไรวะ อ๋อป้าแล้วถ้าหนูแบบว่าหนูได้อันเนี้ยหนูได้เป็น partner แล้วอะหนูต่อจาก แก๊งหรือเปล่า เหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้
เธอชิบหาย
เหี้ยเด็กเหี้ย ถามแต่ละคำถามให้กูรั่ว ก็เลยงงว่ามึงต้องออกจากแก๊งเพราะอะไรวะเพราะมึงได้สัญญาอย่างเงี้ยเหรอ
ว่ามันซื้อนี้ไหมเธอ
เก็บไปกิน เหี้ยผมก็รั่วกับมัน มันไม่แกล้งมันจริงเรื่องจริง แล้วก็นี่เลยแล้วก็ไปดู YouTube มา เมื่ออาตู้ NTR ถามบังเทนเรื่องสล็อตแก๊งดีไว้เต็ม35คนกับเรื่องโจกับเลส แล้วมันก็ส่งมาว่าป้าเนี่ยหนูไปดูคลิปมาพี่บังพูด บอกว่าจะเอาหนูออกแก๊ง แล้ววันเนี้ยแชทหนูด่ากันลืมๆเลยเนี่ยมันบอกอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าหนูถือว่าทำงานไหมทำใช่ไหมแต่หนูไม่อยากไปเกาะตอนนี้เพราะวันนี้ไปงานร้านมาแล้วก็บอกเอ้าป้าตอบสิ รั่วนะเฮียโจรเนี่ย รั่ว เฮีย เปิดให้ฟาร์ม candy ถึงเที่ยงโห และได้โอกาสเพิ่ม candy จากเดิม เหรอ มีคนด่าด้วยพี่เอ้าแล้วคนด่าทำไมวะด่าคนดูหมายถึงว่ามันด่าคนดูหรือคนดูด่ามัน มันชอบด่าคนดู เออผมเห็นแล้ววันนั้นจำวันที่ผมให้เป็นอควาโจได้ไหม ผมว่านั่งดูมันนะเว้ยที่มันว่ายน้ำอุ้มอ่ะ จำได้เลยว่าคนดูพิมพ์ว่าระวังลึกอย่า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 ลึกเกินเอ้ยอย่าตื้นเกินดิอย่าลึกเกินดิไปมาแล้วมันสับสนมันด่าคนดูมั้งบอกว่าไอ้หมาเย็ดแม่พวกมึงเนี่ยกวนตีนเดี๋ยวเสร็จงานเนี่ยพวกมึงโดนกูมันพูดประมาณนี้มั้งไอ้เหี้ยนักเลงชิบหาย เด็กเหี้ยนี่มันนักเลงนักนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องของคนของ อัธยาศัยและหลายๆอย่างด้วยแหละสำหรับผมนะครับ ที่นี่อาจจะไม่เหมือนที่ที่อื่นเพราะนั้นก็
ตาย ไปแจ้งเลยไปแจ้งไปแจ้ง
มันก็แล้วแต่คนมอง บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับแล้วก็นั่นแหละ
ง่วงว่ะ
ก็ไม่ต้องไปถามหาเหตุผลนะครับแล้วก็นั่นแหละ ไม่ต้องถามหาเหตุผลดีกว่า ไม่ใช่กู สตีน ถ้าคิดว่าเรื่องเล่นๆนะอันนี้ให้ดูเล็กๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันเป็นภาพเล็กๆน้อยๆให้ดู เผื่อเอ้ยแม่งเล่นๆอีกว่ะ เผื่อแบบว่าเอ้ยเล่นๆเล่นๆเห็นอะไรไหม
มาเก็บ
อ่ะ
ฟักทอง
คิดว่าเล่นไหม คิดว่าเล่นไหมล่ะ อ่ะคิดว่าเล่นไหม ให้ดูเล่นๆอ่ะเล่นไหมอ่ะเล่นไหม อ่ะเล่นไหม อ่ะเล่นไหมอันนี้เล่นไหม ให้ดูเล่นๆเนอะ เล่นเล่นนะ เล่นเล่นไหมอ่ะ พวกมึงนี่ก็ติดเล่น เล่นเล่น ยังจะเล่นเล่นกันอีกสตีน มันเป็นที่เหี้ยจริงๆนะคนดู ไม่ใช่กู กูก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่กู ดีจริงๆไอ้เหี้ยถ้ากูออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกกูถามสิ เหี้ย เชี่ยหรือว่ามันจะไล่ผมออกวะ ฟักทองครับฟักทองครับฟักทอง
ผมพี่ผมครับผมครับพี่
ทีมเอาทุกงานเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
มาทำตัวให้บ้างทีม
อ้าวแล้วมามีบอกให้ไปหาอะไรทำ กระเป๋า72ครับพี่ ครับ
ตอนนี้พี่มีข้าว
พวกมึงก็เชื่อนะคนดู
เองทำอะไรอ่ะ
ถ้าไม่เอาหนูจะเอาไปเชื่อมกินแล้วนะ มีไทยดาวฟ้าทอนหรือเปล่า มีไทยดาวฟ้าทอนไหม
ฟัดทองไปไงฟัดทอง
ฟ้าทอน
ฟัดทองไปไงฟัดทอง
มีไทยดาวฟ้าทอนหรือเปล่านะ
ไอ้ทีมรับอยู่ไม่ใช่เหรอ
ทีมไปแล้ว
ทีมเอา
พี่ทีมเต็มแล้วนะ มีไทยดาวหรือเปล่านะ มีไทยดาวฟ้าทอนหรือเปล่า
ก็โยนทิ้งไปก่อนเลย
มานี่มานี่เกมมานี่มานี่มานี่
ไอ้เหี้ยงั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมไปยกเขาบ้านแม่งจบแค่นั้นถ้ารู้ตัวพรุ่งนี้จะโดนไล่ออกเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตีสองปุ๊บ ขับรถออกไปเลย ยกคอมแม่งสองครึ่งออกมาเลย จบไป
อย่างลืม
เหี้ยจังหวะนี้เว้ยดีสุด เมาด้วยตีสองตีสองเมากำลังเมาเดี๋ยวแม่งเจอแค่นั้น
ไม่เหลือให้เก็บ
เหี้ยไหนๆก็จะโดนแล้ว
เราทำรอบ
ยกเขา ยกเขา เหี้ยพวกมึงนี่โจรนะโจรทั้งในเกมนอกเกมนะ
จังหวะ
เรานับเวลาด้วยนะว่ากี่วิ
โอเคตอนนี้ตั้งคืน18
เราเก็บจนถึงเที่ยงเลยนะ
โอ้
โอเค
วางแผนไปเลยว่าตอนแรกเราเข้าประตูไปใช่ไหมเสร็จแล้วเราจะเปิดประตูที่ใส่รหัสอะแง้มไว้เพราะว่าจะเป็นทางออกที่ไวที่สุดหลังจากออกห้อง stream มา แค่นั้น ส่วนสายเนี่ยผมเคยไปลง Windows ให้มัน2 รอบละการเดินสายของมันง่ายๆกระตุกเดียวออกหลุดทั้งแถวแค่นั้น
ป้า
อะไร
อย่าลืมมาเอาข้าวก่อนนะ
เออ
เท่าไหร่ป้าจำได้ปะเนี่ยหนูไม่ได้จำนะ
ก็รีบๆเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวมึงก็ต้องไปแล้วจะได้จดจำสิ่งดีๆไว้ไหมน้อง
ป้าไม่ใช่ ไปแล้วเอาอะไรแดก ไปแล้วจะผมจะเอาอะไรแดก ป้าได้ป้าเปลี่ยนชื่อหนูออกยัง
เปลี่ยนชื่อว่าอะไร
ในนั้นอะในตารางเนี่ย
ตารางอะไร
ตารางคนไปเกาะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยก็มึงยังไม่ได้ให้ตังค์
เปลี่ยนนะหนูจะยังจำไม่ได้นะอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ ดูแลตัวเองนะ กิจเดี๋ยวหนูสานต่อเอง
ไม่เกี่ยวมึงกันที่มองไปไม่ใช่กู
โอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีครู
ไม่เหรอ
เหี้ย